2 1 เริ่มทำการเชียร์ครับ เชิญครับ
ในการแรกเริ่มนั้นมีแต่เพียงมหาสมุทร กระทั่งเกาะแห่งมารดาผู้ให้กำเนิดปรากฏขึ้นเทฟิติ แต่ไม่นานมีใครบางคนดั้นด้นค้นหาหัวใจเทฟิติเพราะเขาเชื่อว่าจะครอบครองมันได้ มหาสมุทรเบื้องหลวง
ตอนนี้นะครับผ่านไปแล้ว2 นาทีนิดๆครับประกาศแจ้งถึงคุณครูนะครับ คุณครูที่เป็นนักกีฬาชักเย่อนะครับชักเย่อเมื่อเสร็จ จากกีฬานักเรียนก็จะเป็นชักเย่อของคุณครูแล้วก็ปิดท้ายด้วยเชียร์ลีดเดอร์รอบสุดท้ายพร้อมกันทั้งหมด ก็จะตั้งขบวนเข้าสู่พิธีปิด การแข่งขันชลประทานวิทยาเกมครั้งที่ 36 โทรศัพท์สีดำนะครับโทรศัพท์สีดำของใครตกหล่น มารับที่กองอำนวยการได้นะครับโทรศัพท์สีดำเคสสีดำนะครับโทรศัพท์ถ้าเป็นของนักเรียนคนใดหรือคุณครูท่านใด หรือผู้ปกครองท่านใดนะครับติดต่อรับได้ที่กองกลางกองอำนวยการ เหลืออีก3 นาที3 นาที
เขียวสีเขียวถือว่าความพร้อมเพรียงนี่ไม่ธรรมดานะครับความคิดสร้างสรรค์นี่ถือว่าสุดยอดนะฮะ
เหลืออีก2 นาทียังมีเวลาจะใช้เต็ม limit เต็มเวลาหรือไม่7 นาที
ลงสนาม 5 6 7 8
โอ้โห หมดหรือยังหมดหรือยังเหลืออีก1 นาที1 นาทีนะครับหมดหรือยังหมดแล้วให้สัญญาณด้วย จะใช้เวลาเต็ม7 นาทีหรือไม่
5 5 6 7 8 I M
โอ้โหวันนี้พร้อมเพรียงเหลือเกิน ตอนนี้ไม่แน่แล้วครับไม่แน่ว่าสีใดจะได้ที่หนึ่ง
6 7 8 7 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4
สมแล้วนะครับแต่ละราศีนะซ้อมมาประมาณ3 ปีนะครับ
พร้อมแล้ว
เพื่องานนี้
20 วินาทีสุดท้าย 20 เตรียมตัวนะครับปิดฉากอย่างไรสีเขียวเตรียมตัวประกอบท่าปิดฉากพร้อมแล้ว
15 14
พร้อมแล้วนะครับนับถอยหลัง10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาขอเสียงปรบมือ สุดยอดสีเขียวต้องขอเสียงปรบมือ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบเหรียญประเภทกีฬานะครับมอบเหรียญประเภทกีฬา
ครูดินครับขอโพยด้วยครับครูดิน